นี่คือแปลงหญ้ารูซี่ที่ผมปลูกไว้นะครับ หลังจากที่เกี่ยวได้ประมาณสักสองสัปดาห์ฝนก็ตกลงมานะครับ ตอนนี้หญ้าก็เริ่มงามแล้วนะครับ สูงก็ประมาณ ยี่สิบ เซน หลังจากที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ช่วงนี้ก็เหมาะมากที่เราจะเอาปุ๋ยมาใส่ วันนี้ผมก็เลยได้มาใส่ปุ๋ยนะครับ ในสูตร สิบหก แปด แปด นะครับ เพื่อที่จะบำรุง หญ้าของเรานะครับ ให้มันงาม บำรุงราก บำรุงต้น บำรุงใบด้วยกันเลยนะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยยูเรีย มันก็อาจจะงามแต่ใบ เราก็เลยใส่สูตร สิบหก แปด แปด เพื่อที่หญ้าเราจะได้โตแล้วก็แข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะมากเลยนะครับสำหรับที่เราจะใส่ปุ๋ย เนื่องจากว่าฝนตกใหม่ๆนะครับ ดินมันจะชุ่มชื้น เมื่อเราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะละลาย หญ้าก็จะสามารถเอาปุ๋ยไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถ้าเกิดเราหว่านช่วงที่มันแล้ง ปุ๋ยมันก็จะไม่ละลายนะครับ หรือถ้าเราหว่านเสร็จแล้วฝนตกหนักๆ ปุ๋ยมันอาจจะไหลไปกับน้ำได้นะครับ ดีที่สุดก็คือหว่านหลังจากที่ฝนตกแล้ว เราก็หว่านได้เลยนะครับ ดินมันดินมันยังชื้นอยู่ก็จะเหมาะมากที่จะหว่านปุ๋ยในช่วงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแปลงหญ้ารูซี่ของเรานะครับ เราเพิ่งตัดไปนะครับ อันนี้ก็อายุประมาณสามสัปดาห์นะครับ อของเราไม่มีระบบน้ำนะครับ อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว ฝนตกลงมา มันก็จะเขียว มันก็จะงามแบบนี้นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเร่ง มันก็จะโตไวขึ้น หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยครับ รอไปอีกสักสองสัปดาห์ เราก็สามารถเกี่ยวหรือปล่อยวัวลงแปลงได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการดูแลแปลงหญ้าของผมเองนะครับ เพื่อที่ว่าหญ้าเราจะได้ยาวเร็ว และที่สำคัญก็คือว่าการใส่ปุ๋ยโดยเฉพาะปุ๋ยสูตรไนโตรเจนสูง หรือตัวแรกสูง หรือปุ๋ยยูเรียนะครับ จะทำให้หญ้าของเราเนี่ยมีโปรตีนมากขึ้นนะครับวัวก็จะได้รับโปรตีนมากขึ้น ก็จะอ้วนแล้วก็แข็งแรงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรา สำหรับคลิปนี้ สวัสดีนะครับ